สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆและลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับเช้าวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามาสงบจิตสงบใจ ฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งจะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันทุกๆวันสำหรับในเช้าวันนี้วันที่สิบแปดมกราคม เรากำลังนำเจ้าไปบนทางที่สูงแต่เส้นทางนั้นย่อมมีทั้งขึ้นและลงเจ้ามองเห็นยอดเขางดงามสูงตระหง่านอยู่ลิบๆเป็นการดีที่เจ้าอยากจะไปให้ถึงยอดนั้นแต่เจ้าต้องไม่เลือกเดินทางลัดงานของเจ้าคือการเดินตามเราและยอมให้เราเป็นผู้นำทางเจ้า ให้ความสูงและยอดเขานั้นเป็นจุดมุ่งหมายและ แรงผลักดันให้เจ้าก้าวเดินต่อไปแต่จงอยู่ใกล้เราไว้เถิดลูกเอ๋ยจงเรียนที่ จงเรียนรู้ที่จะวางใจในเราเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่เจ้าคิดอุปสรรคที่เจ้าทำ จะต้องสะดุดหรือหยุดชะงักกลางทางนั้นจะยิ่งทำให้เจ้าเห็นว่าการที่พึ่งพาในเราสำคัญเพียงใดการไว้วางใจในเราและน้อมรับอุปสรรคเหล่านั้นจะนำมาซึ่งพระพรอันมากมายอย่างไม่อาจเปรียบเทียบได้ ให้เราเดินจูงมือไปด้วยกันเถิดเราได้วางรายละเอียดทุกๆอย่างของวันนี้ไว้ด้วยความรักที่เรามีต่อเจ้าความไว้วางใจนั้นหมายถึงการที่เจ้าไม่ได้ลังเลหรือรีรอหรือหนทางเมื่อเริ่มขรุขระสูงชันจงสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วจับมือของเราไว้ให้แน่นเราสามารถผ่านพ้นทุกสิ่งไปด้วยกันได้อาเมนให้เรามาฟังในข้อพระคำ ยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสิบเก้า ที่พระองค์ทรงตรัสอย่างนั้นเพื่อแสดงว่าเปโตรจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการตายอย่างไรครั้นพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้วจึงสั่งเปโตรว่าจงตามเรามาเถิดสองโครินธ์บทที่สี่บท สิบเอ็ดข้อสิบเจ็ดเพราะว่าการทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆของเราซึ่งเรารับอยู่ประเดี๋ยวเดียวนั้นจะทำให้เรามีศักดิ์ศรีถาวรมากหาที่เปรียบไม่ได้ ฮาบากุกบทที่สามข้อสิบเก้า พระเยโฮวาคือองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นกำลังของข้าพเจ้า พระองค์ทรงกระทำให้เท้าของข้าพเจ้าเหมือนอย่างตีนกวางตัวเมีย พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้าเดินไปบนที่สูงทั้งหลายของข้าพเจ้า อาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งคอยสถิตอยู่กับพวกเราทุกคนเป็นที่พึ่งที่ปรึกษายามเรามีปัญหาพระองค์ทรงช่วยแก้ไขปัญหา พระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตและอวยพระพรให้กับลูกๆทุกคนให้ลูกๆทุกคนและครอบครัวของลูกทุกคนพ้นจากบาปพ้นจากทุกข์พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บมีความสุขไม่มีปัญหาในเรื่องการเงินและการทำงานต่างๆที่จะสำเร็จไปด้วยดีพระองค์เจ้าข้าข้าพเจ้าขอขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านค่ะ